โครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ และกำลังคนที่มีสมรรถนะ เพื่อตอบโจทย์ภาคการผลิตเกษตรสีเขียว กิจกรรมเกษตรกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโมดูล 1 เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2567 รองศาสตราจารย์ ดร.ชาตรี มณีโกศล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับเทศบาลตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ร่วมกับคุณสืบศักดิ์ สุภิมาส นายกเทศมนตรีตำบลวังผาง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อัตถ์ อัจฉริยมนตรี คณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ให้เกียรติลงนามเป็นพยานฝ่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และได้รับเกียรติจากคุณเปรมินทร์ เทพอาจ รองปลัดรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลวังผาง ลงนามเป็นพยานฝ่ายเทศบาลตำบลวังผาง ณ ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงหนองปลิง เทศบาลตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน โดยมีผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลวังผาง และผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธี